สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาพบกับรายการ Living Cat Gaming กับผม Living คุง วันนี้มาอยู่ใน Minecraft Let's Play นะฮะ ผมได้เล่นหลังไมค์ไปแล้วนิดนึงนะฮะ ก็ ไม่นิดแหละ ก็เยอะอยู่ เสียงไมค์ช็อตขออภัยด้วยครับ กว่าจะเชื่อฟัง ไมค์พยศ เอาไม้และไม้และ เสียงอย่างกับเผาอะไรสักอย่าง โอเคครับ มาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกันไปเลยนะฮะสำหรับบ้าน EP เก่าของเรานะครับ ไม่ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ผมได้สร้าง ได้ขุดลงมาแล้วก็ทำเหมืองด้านล่างแล้วนะฮะ ก็ เป็นแบนไมนิ่งฉบับของผมเองแล้วก็เป็นฟาร์มข้าวนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างกัน นี่คือฟาร์มข้าวนะครับ นี่คือยังหาเมล็ดได้ไม่หมดเลยนะฮะ ไหนๆก็มาทำสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้เป็นสปอนช้างนะครับ ก็ถึงเราจะปิดเกมก็ ข้าวยังเติบโตตลอดเวลานะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะอดกินนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวพาไปเที่ยวเหมืองด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเก่า แป๊บนึงนะฮะ ลงไปดูด้านล่างก่อน ก็ทำทางลงไปแล้วครับ แบนไมนิ่งแบบนี้นะครับเป็นฉบับที่ผม ออกแบบเองนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครทำแล้วหรือยัง แต่ว่า ก็ลองทำดูแล้วนะฮะสำหรับผม ก็เคยลองทำแบบนี้ดูแล้วครั้งหนึ่งใน Let's Play อันเก่านะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะ ไม่ได้อัดไว้นะครับ นี่ก็ทำเป็นชั้นๆไปนะฮะ ทำเป็นชั้นๆ เป็นห้องเลยนะครับ เป็นห้องเป็นห้องไป คือ 360 องศาเลยนะฮะ ตรงนี้ที่ผมปิดไว้นี่ก็เจอปัญหานิดนึงครับ ก็ เนี่ยฮะ ลาวาครับ คืออะไร มาเต็มเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเนเธอร์ในเร็วนี้นะครับ เพราะว่าเรามีลาวาแล้วใช่ไหมฮะ ก็ มีถังแล้วด้วยนะครับ ก็ไปทำเนเธอร์ข้างบนนะฮะไปประตูเนเธอร์นะ โอเค ก็มีอยู่เท่านี้นะฮะ ที่อัปเดตมานะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลย ทำเป็นชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เหมือนกับห้องนู้นนะครับ เป็นไม้1ไม้2ไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เดี๋ยว เราขึ้นไปเอาถังแป๊บนึงนะครับ มา ทำประตู Nether ดีกว่า นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป Nether กันครับ ไป Nether กันนะฮะ มีถังอยู่แล้วอันหนึ่งฮะ ก็ ทำเพิ่มอีกสักอันหนึ่งไม่เสียหายนะครับ เรามี advanced mining แล้ว โอเค การหาพวกแร่ทรัพยากรนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ Nether Portal นี่เราจะทำตรงไหนดีฮะ โอ้ มืดแล้ว นอนก่อนดีกว่านะฮะ ไม่ค่อยอยากจะ ออกไปยุ่งกับพวก พี่บี้สักเท่าไหร่นะฮะ นอนแป๊บ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่ผม ใช้ เล่นตลอดเนี่ย ตั้งแต่คืนที่3 เอ้ย คืนที่2นะ ลงเหมืองตลอดเลยนะฮะ ก็มีทำฟาร์มนี้ไม่ถึงคืน แล้วก็ เดี๋ยวก็ลงเหมืองหมดเลย นะครับ ก็ตามที่เห็น เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ทำ Nether Portal ก่อนแล้วกัน เตรียมการไว้เลยนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้เลย โดโดเลยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำทางเดินมา ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เราขุดไว้เลยตรงนี้นะครับ ก็ทำ อะไรมาครอบไว้ด้วย แล้วก็ทำแล้ว นะฮะ ใช้ andesite แล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ตามนั้นเดี๋ยวผม จัดโครงมาแล้วใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวเราไป เอาลาวากันครับ เอาถังมาแล้วใช่ไหม โอเค โทษทีครับ เสียงไมค์ มันอยู่ลึกจริงๆนะครับ จาก Y 60 กว่านี้ลงมา Y 12 เลยนะฮะโคตรเยอะ นะครับ แต่ว่ายังได้แหล่งลาวาแหล่งใหญ่เลยนะ ก็ไม่ธรรมดานะตรงนู้นมีแร่ไม่ได้ขุดเลย ก็ว่าตัดใจแล้วไม่เอาละตรงนั้น โคตรเสี่ยงอันตราย นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ เรา สร้าง portal ไฟเสร็จแล้วละกันนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ตอนนี้เรา เอาลาวาขึ้นไปรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ กำลังจะเปิดประเดิมประตูเนเธอร์แล้วนะครับ ก่อนอื่นนอนก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่าค่ำหรือยัง ค่ำยัง โอเคครับ go away เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำทางเดินให้มันสวยๆงามๆนะครับ แป๊บนึงนะ ครับ เดี๋ยว ไหนๆก็ใช้ Andesite แล้วก็ใช้ไปเลยนะฮะ ก็ โอเค แล้วเราก็ลงไปเอาน้ำ ถังเดียวอยู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อย พอดีว่า CPU กากแล้วนะฮะ โอ้ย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  frame rate เหลือ2รอสักครู่ครับ โอ้ กลับมาสู่สภาพเดิม โอ้ frame rate ตกขนาดนี้เลยนะครับผม เหลือ2เหลือ3นี่ถือว่าอาการสาหัสแล้วนะ โอเคครับ ก็เมื่อกี้เกิดอาการโปรแกรมดับนะครับ เพราะว่าความจำเต็มนะฮาร์ดดิสก์เต็ม ก็ ต้องไปลบโปรแกรมออกนะครับ โปรแกรมที่ ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับ ก็ เมื่อกี้นะครับ โปรแกรมกระตุกอีกแล้วนะฮะ คืออะไร ความจำเต็มนะครับ ลบไปเยอะแล้วด้วยนะครับ ทั้งภาพทั้งวิดีโอทั้งอะไรเนี่ย นะฮะ ก็ แต่ที่แน่ๆประตูเนเธอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการคลุมนะฮะแต่ตอนนี้ขออนุญาต จิ้มจุ่มนะไม่ใช่นะครับขออนุญาต ปกคลุมวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทำให้มันปลอดภัยหน่อยนะฮะ โอเค สร้างเป็นห้องเลย ไหนๆดีออไลท์มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้วฮะก็เอามาใช้ตกแต่งซะเลยนะครับ โอเค อย่าว่าไม่ค่อยเลยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับ หินชนิดนี้ รวมถึงแอนดิไซต์ ดีออไดพวกนี้ด้วยนะ แอนดิไซต์มันก้อนนี้นี่ว่ะ โอเค โอเค ไมค์มันก็หยุดช็อตทุกเวลานะก็ดีเหมือนกัน ก็ ไปเอาประตูแบบ ได้ข่าวมีประตูอยู่นี่ว่ะ2 อันพอดีเป๊ะ โอเค เจ๋งเลยฮะ ไบโอมนี้นี่หญ้ารกมากเลยครับแต่เป็นแหล่งหาซีชั้นดี เพราะว่า รู้สึกสนุกนะครับกับการไถหญ้า แต่ก็ ไม่ค่อยชอบ นะครับ ไม่ชอบไบโอมสวรรค์หน้าเลยนะครับอย่างที่บอกไปเลยพีแรก โดยส่วนตัวเลยผมเป็นคนไม่ชอบไบโอมนี้นะครับ 1มันดูแห้งแล้งอ่ะมันดูเปล่าเปลี่ยวนะครับ2ก็ ต้นไม้รูปร่างมันแปลกดีนะผมว่า แล้วก็3ผมไม่ชอบสีไม้นะครับมันดู สดใสเกินไป ผมชอบความเป็นวินเทจนะครับ ก็ ไม้โอ๊กเนี่ยถือว่าวินเทจแล้วนะ ก็ไบโอมที่ผมชอบมากกว่าเลยก็คือ ไบโอมไทก้านะครับ ชอบมากไบโอมนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำทางเดินมาถึงนี่เลยนะครับ โอเคครับ โอเค no problem นะครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเรา กลับไป ทำ flint and steel ก่อนนะฮะ ไอเราก็ลืมนี่ว่า โอ้ ไปเก็บของด้วยนะครับ เคลียร์ของอะไรด้วยนะฮะ ถ้าเสียงเบาขออภัยครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไมค์หลุดออกจากปาก เพราะว่า ช่วง โปรแกรมนะฮะ ช่วงเคลียร์ปัญหาเรื่องโปรแกรม นะ พกหินไว้กับตัวแค่หนึ่งอันก็พอ หนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งอันเลย โอเค ไข่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเราได้ควอนแล้วเรามาทำ ฟาร์มไก่ปิ้งอัตโนมัติกันนะครับ เรามาทำ flint and steel นี่หว่า Flint and iron flint อยู่นี่นี่หว่าอ๋อ flint and iron โปรแกรมยังอยู่นะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ใช่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เราได้เจอกับสิ่งที่เรียกว่า we need to go deeper นะครับ เราก็จะ ไปเนเธอร์แล้ว ปักไฟสักหน่อยครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ดูหัวเถิกๆเนาะ เถิกๆ เหมือนคนหัวล้านเลยอะ ดูเหมือนคนหัวล้านเลยนะ หัวเถิกๆ เดี๋ยวขอขึ้นไปปักไฟข้างบน เผลอทิ้งอีก เฮ้ยที่บ้านฝนตกอ่ะเนี่ย อ้าว เฉย ฝนตกครับที่บ้านครับ แม่ โอเคนี่ก็จะค่ำแล้วนะ พอมาทุกทีนี่ค่ำทุกทีเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเค โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ในสปอนช้างนี่ก็ถึงเราจะ ออกเกมไปหรือว่ากด ESC ค้างไว้ก็ ยังไงมันก็เดินต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสปอนช้างนะครับ ก็ อาจจะมีช่วงที่ตัดออกไปบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่า โปรแกรม อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเนเธอร์กันแล้วนะ เก็บพวกอุปกรณ์นี้ก่อน เดี๋ยวต้องคอยสังเกตการณ์ด้วยนะครับ นี่ไปตามน้องมาดูเลยเนี่ย เดี๋ยวเอานี่ไปด้วยนะครับเผื่อขุดโซแซนนะฮะ ก็ เตรียมอาหารเตรียมเสบียงไปให้พร้อม นะครับ <coughs> โอเคครับตอนนี้ข้าวก็เริ่มโตแล้วเก็บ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  เก็บเก็บเก็บ สรุปวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยเนเธอร์ ลีลาเยอะเหลือเกิน โอเคครับ แหมถือว่า ร่ำรวย สำหรับข้าว โอเค ได้ไปเนเธอร์สักที กระแทกทำไม นะครับ หมายถึงกระแทกเสียงนะฮะ โอเคครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ที่บ้านผมมันมีมันอยู่ปากทางเข้าของ วิทยาลัยแห่งหนึ่งเลยนะฮะ ก็ นะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจากเด็กวัยรุ่นที่มันอยู่หอเลยนะฮะ ก็เที่ยวมาขับรถเพ่นพ่านก็ไม่รู้จักเวลานะฮะ ก็ วัยรุ่น แบบนี้แหละ แล้วก็บ้านผมอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยชิบหาย อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับก็ อาจจะมีเสียงรถสิบล้อผ่านมา แล้ว อะไรวะลืมทำท็อต ดักแป๊บ เอ้ย คอยสังเกตการณ์ตลอดเลยนะฮะ รัวๆครับรัวๆ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะคิดว่า เดี๋ยว ก็มีสติ๊กอยู่นี่หว่าทำใหม่ทำไมเนี่ย เปลือง ปวดหัวเลย โอเคครับตอนนี้เสบียงพร้อมแล้ว go away รอบที่4มั้ง ไป คราวนี้ได้เข้านรกจริงๆแล้วนะฮะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า we need to go deeper ขึ้นมาจน บนจอขวาของเรานะครับ ต้องมีเสียงประธานเปิดงานเหมือนแท็กเกอร์ไหม แทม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  พอเถอะเจ็บคอ โอเคครับเข้าใจแท็กเกอร์เลย ทำไปได้ไงโอเคครับ ไอเรานี่ครึ่งเพลงไม่ถึงเลยเนี่ย เขาทำจบเพลงนี้ ลูกคอนี่ดีนะ ไปดีกว่า เย้ ทำไมไม่ขึ้น We need to go Reaper วะ คืออะไร ช่วงนี้อาจจะ frame rate กระตุกนิดหน่อยนะครับ คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย เข้ามาในนี้นี่ วังเวงมากนะครับ อย่างที่เห็นสภาพ ไม่น่าเข้ามาเลยนะฮะ frame rate นี้ ดิ่งลงพื้นเลย เดี๋ยวเราต้องดีนะครับเปิดซับไตเติลไว้นะครับก็ จะรู้ว่า กาโฮมาตอนไหน นะฮะได้เตรียมตัวหลบทันนะครับ แม่ เก็บ Nether Quartz ก่อนเลยครับจะได้เอาไปทำ ฟาร์มไก่ปิ้งอัตโนมัตินะครับ โอเค นี่ถ้าโชคดีนี่อาจจะเจอ Nether Fortress ก็ได้นะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่แจ่มนะครับตรงนู้นมีระเบิดเหรอ ที่ไฟจุดเป็นกองวันนั้นนี่น่าจะมีระเบิดนะครับ โอเค เรามาตะลุย Nether กันละวันนี้ชุดเกราะก็ไม่มีสักอันหนึ่ง เข้ามาได้ยังไง แล้ว pickaxe ก็เอามาแค่นี้ The fuck ให้หวัดดี pig ซอมบี้ เราเป็นมิตรกับนาย นายไม่ทำอะไรเราใช่ไหม จะถามทำไมอีกเนาะ เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย Minecraft เนี่ย โอเค เราไปปักไฟหน้า portal หน่อยครับ จะได้รู้ว่า ตรงนี้คือ portal ของเรา นะครับปักทั้งสองด้านเลย บางทีเดินไปเดินมานี่มาโผล่อีกด้านหนึ่งนะ โอเค ขุดควอตกันยาวๆครับ แหม่ ควอตนี่เอา iron ขุดเลยดีกว่าเสียเวลา นะครับ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับช่วงนี้ เมาอะไรสักอย่าง นี่ก็ก่อนจะแก้พวกโปรแกรมนี้ได้นี่ก็ คือเปิดไปดู ภาพเก่าๆนะครับก็ เกิดอาการ งง เครียดเลย นะครับ ก็ เนี่ย นี่ก็ ในคลิปก็อาจจะดูว่าแป๊บเดียวนะครับตัดแป๊บๆนะฮะ ความจริงนี่ปาไปครึ่งชั่วโมงนั่งดูอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะ นะครับ ขี้เกียจจังเลยเนี่ยควอนเนี่ย <coughs> ขี้เกียจขุดจังเลย เอาแค่ชุดหนึ่งแล้วกันนะ เอาแค่หมดล็อตนี้ก็พอแล้วนะ เพราะผมไม่ได้ใช้เยอะมากนะ Yeah ไม่ใช่เยอะขนาดนั้น เรื่องอะไรต้องเอาเยอะ นะครับ ก็วางไปเลย แค่นี้ก็โอเคแล้วเราทำฟาร์มไก่ได้เยอะแยะแล้วโอ้โหทำไม พื้นที่ตรงนี้มันสวยมากเลยนะครับผมว่า เป็นดินแดนที่ ถูกโอบล้อมด้วย Nether นะครับ ตรงนั้นก็ Nether นี่หว่า ถูกโอบล้อมด้วย netherrack นะครับต้องพูดให้จบด้วยโอเค สวยงามมากเลยครับก็ ผมขอเดินลาดตระเวนสักครู่ โอเคครับก็ เมื่อกี้นี้ โปรแกรมไม่ได้เสียหรอกครับ พอเข้ามา ตกใจหมด คืออะไร นะฮะก็ ไม่เข้าใจโมแจงเลยนะก็คือ โมแจงเขาต้องการอะไร เขียนโค้ดให้บล็อกมันตกได้นี่คือ ก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าคือ อยู่ดีมันก็ทำให้ gravel กับ sand ลอยแล้ว พอเราไปเหยียบมันก็ตกคืออะไร นะฮะก็อยู่ในช่วงบนไร้สาระนะ โอเค ตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมว่าแค่นี้ถือว่าได้มา Nether ละนะฮะ ว่าได้มา Nether แล้วนะ ผมจะไม่ค่อย จะ อยากมาเท่าไหร่นะ บอกเลย วันนี้ผมได้แล้วแหละสิ่งที่ผมต้องการนะครับคือ Nether Quartz นะฮะ Glowstone ก็ เดี๋ยวว่างๆมาเอาแล้วกัน นะครับหลังไมค์นะครับ ตอนนี้ก็ที่ขุดก็ มีที่ขุดเหล็กเสียดายนะครับ เหล็กนี้ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ โอ้ ตรงนี้มันเป็นเกาะลอยฟ้าเลยนี่หว่า โอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้เครียดเลย โอเคเรากลับโลกกันดีกว่านะครับตอนนี้ ถือว่า โอเคละสำหรับวันนี้ นะครับ โอเค อยู่ในช่วง หน้าจอ ค้างเหมือนเดิม นะฮะ frame rate ก็จะกลับมากระตุกเหมือนเดิม โอเค พอดีเลย ไปเถอะ กลับ โอชิต รีบไปเลย จะโดน monster ตุยเอานะฮะ โอ้ แม่งมองทะลุได้เลยนะ คือแมปไม่โหลดนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับจาวามันเก่ามากนะฮะไม่ได้อัปเดตสักที นะครับ โอเคครับ ครบถ้วนกระบวนความ สมควรแก่เวลา นะฮะโอ้เสียง skeleton ถูกไฟเผา แค่นี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะวันนี้ถึงผมจะไม่ได้ไปตะลุย Nether แบบ เจาะลึกแต่ว่าก็ถือว่าได้ไปแล้วนะฮะวันนี้ นะครับ ก็ได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วนั่นคือ Nether Quartz นั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และก็ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะก็มีคำแนะนำอะไรจะ เตือนผมจะแนะนำผมก็บอกมาได้เลยนะครับ ก็ ใครจะด่าก็ผมไม่สนใจนะแต่ว่า นะครับ คำไหนที่มันเป็นจริงผมก็จะรับไว้คำไหนที่ ไม่ใช่ก็ จะทิ้งไปนะครับก็ หูทวนลมไปนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again สวัสดีครับ บ๊ายบาย